อาทิตย์นี้พบกับศึกประชันเสียงทรงพลัง ระหว่างตัวท็อปบ้านดาว และเหล่าตำนานนักล่าฝัน
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว เคยใช้เวลากับเธอมานานนานเลยรู้ว่าเธอน่ะดีแต่นอกกาย
เสียดายผู้ชายห่วยๆอย่างเธอทำไมคบกันไม่รู้จะพาชีวิตฉันไปถึงไหน
นอกจากนั้นยังพบกับการประชันฝีปากของสองเพื่อนรักนักแซะ
คุณปุยฝ้ายคุณมี plan จะมีทายาทเลยไหม คุณยังไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมปรึกษาคุณบอยได้นะ คุณบอยนี่เขาเก่งมากเลยเรื่องเนี้ย
ตั้งใจจะปรึกษาคุณบอยแต่คิดไปคิดมาตอนนั้นเขาก็มาปรึกษาเราเหมือนกัน ลูกของเขาเนี่ยนะคะ คือตัวอสุจิเนี่ยนะคะ เขามีแต่หัวแต่ไม่มีหางเขามีแต่หัวแต่ไม่มีหาง ลูกเขาเนี่ยนะคะ แทนที่จะว่ายน้ำไปข้างหน้าหมุนรอบตัวเองอยู่เนี่ย
ก็เอาเรื่องจริงมาพูดกันให้มัน
แล้วคือแบบ
บูลลี่อสุจิกูอีกแล้ว
พี่เพราะว่าเขาบอกค่อยเองว่าของเขาอ่ะสั้นและใหญ่หนูก็เลยบอกเหมือนเขียงใช่ไหมเหมือนเขียงใช่ไหม ได้จำได้เปล่าเมื่อคืนก่อนเราก็บอกเหมือนเขียง
อาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง MONO29
ถอดกางเกงถอดกางเกง กูเหนื่อยกับมึงอ่ะ